สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสซื้อเบาะตอนเดียวนะครับ ของเจ้าไอ้รีเบลคันนี้นะครับ REBEL สามร้อย ของเรา อันนี้ก็ใช้มาเกือบสี่ปีแล้ว เบาะเก่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แยกเป็นสอง สองตอน คนซ้อนก็จะชอบบ่นว่ามันปวดตูดนะครับ ก็เลยจะลองใส่เบาะตอนเดียวดูนะครับ เนื่องจากว่าเราเข้าไปดูในร้านออนไลน์ต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่ราคา สามพัน ขึ้นไปนะครับ ไปเจอร้านหนึ่งอันนี้มันสั่งมาจากประเทศจีนนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ก็เลยลองสั่งมาดู แกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ก็ยังไม่เห็นสินค้าเหมือนกันนะครับจะมีฟองน้ำบุกันกระแทกกันเปื้อนกันรอย อ่ะที่จริงเราสั่งแบบ แบบเรียบนะครับ ทั้งด้านคนขับและคนซ้อน เพราะว่าเห็นมีคนบอกว่าถ้าเป็นแบบตะเข็บแบบนี้นะครับ มันจะเวลาเปียกน้ำข้างในนะครับเปียกก้นได้นะครับ ลักษณะแบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้มาแล้วก็ลายนี้ครับสวยแต่ก็คือกลัวเรื่องน้ำมันเปียกก้น นี่นะครับ อุปกรณ์ตัวยึด ก็น่าจะเป็นตัวยึดด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ด้านหน้าคือปลายนี้ ด้านหลังกับปลายนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาถอดเบาะเก่ากันดู อ่ะ เบาะ เบาะคนซ้อนนะครับ ก็จะถอดด้านหลังตัวนี้ ใช้หกเหลี่ยมนะครับ เบอร์หก ในการขันออกพอดีมันติดไอตัวพนักพิงนะครับ ถอดยากนิดนึง ถ้าไม่ได้ใส่พนักพิงตัวนี้ก็น่าจะถอดง่ายอยู่นะครับโอ้โห มีแหวนด้วยนะครับ ระวังหล่นหาย มีแหวนตัวนี้ด้วยหลังจากที่เราขันน็อตด้านหลังเสร็จนะครับ เราต้องสไลด์ไปด้านหน้านะครับ เพราะว่าตะขอมันเกาะลักษณะด้านหน้ามาข้างหลัง อย่างนี้นะครับ ก็ออกตัวนี้ อันนี้เก็บไว้นะครับ เผื่ออยากกลับมาใช้ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าถึงจะเข้าได้ รู้สึกว่าพวกนี้เขาจะแถมเขาจะแถมมานะครับไอ้เจ้าตัวหกเหลี่ยมนะครับจะซ่อนอยู่ในแผงนี้ดึงออกมาแล้วจะมีครับ แต่ถ้าเรามีอยู่บ้านอยู่แล้วเราก็ไม่ต้อง ครับวิธีการถอดเบาะคนขับนะครับก็ต้องมาอ้าเบาะด้านหลังนี่นะครับ สำหรับคนที่ ยังไม่เคยถอดเองนะ ใครถอดเองแล้วก็คงจะ ทราบดีนะครับ เดี๋ยวต้องใช้ฝั่งนี้ก่อนจะได้มีแรงบิดนะครับ ครับหลังจากที่เราหมุนจนมันหลุดออกจากกันแล้วมันจะยกได้ ถอยออกไป ทีนี้เราก็ ดึงด้านหน้านะครับสไลด์มาข้างหลัง แบบนี้นะครับก็ยกออก น็อตมันจะอยู่ติดกันข้างหลังสองตัว นี่เป็นชุดเครื่องมือ นะครับนี่เป็นตัวปรับปรับโช้คด้านหลัง เดี๋ยวเราเอาเอาไว้ด้วยกันกับเบาะเก่าเขานี่แหละเบาะใหม่ไม่น่าจะมีที่เก็บนะครับ เนี่ยครับเบาะใหม่ไม่มีที่เก็บ เราก็ไม่ต้องใส่เลย สำหรับ สกรูที่เขาแถมมานะครับก็ต้องใช้หกเหลี่ยมเบอร์สี่นะครับ ถึงจะหมุนได้พอดี เอาไอ้ตัวที่มันมีหัวมนๆใหญ่ๆนะครับไว้ด้านหน้า การประกอบก็คงไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ ยึดสองตัว อ่ะเราจะลองเริ่มเริ่มใส่กันนะครับ เอาตัวเนี้ย ลิ้นตัวนี้ไปไว้ใต้ จะมีเหล็ก ดักอยู่ตรงนี้ ครับ ถ้าใส่ได้มันก็จะยกไม่ขึ้น มันมองไม่เห็น ตัวนี้เราก็ครอบทับเหล็กไปเลยเพราะว่าตัวนี้มันมาจาก อะไรนะเขาเรียกแชสซีไหม ตาม นี่ก็จะครอบทับเข้าไป รู้สึกว่าไอ้เจ้าเหล็กตัวนี้มันจะ ขูดสีรถได้นะครับเราก็เลยเอายางในมอเตอร์ไซค์เก่าๆมาตัด มาลองนี้ก่อน เป็นการเซฟสีรถนะครับ เดี๋ยวเราลองนั่งดู ครับก็เรียบร้อยแล้ว จุดสังเกตก็คือตรงนี้มันจะห่างหน่อย ถ้าเป็นเบาะเดิมมันจะมองไม่เห็นไอ้ ตาปั๊ม อันนี้ค่อนข้างห่างนิดนึง ค่อนข้างแข็งนะ แต่หนาหนากว่าเบาะ ของของเดิมมันครับ คนซ้อนก็คงจะสบายขึ้น จะเป็นแบบอานเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ